สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Joefy Hendrix อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา unbox นะครับอ่าเป็นเจ้า Two Note Audio Engineering นะครับ ชื่อรุ่นว่า Opus นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ ทีนี้ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ จะทำหน้าที่จำลองนะครับ เป็นแอมเป็น cabinet เป็นอ่า miking ได้สองลายก็คือเป็น miking A miking B แล้วก็จำลองอ่า ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็มีอ่าการการจำลองนี่ก็ได้ทั้งเป็นทั้งกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็เป็นเบส แล้วก็เป็นสามารถมีอ่าจำลองพวกโมอ่าโมเดล หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรจำลองพวกอ่ากีตาร์อะคูสติกได้ได้ได้หลายประเภทเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ก็มาดูกันว่าสิ่งที่ได้มามีอะไรบ้าง จะคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันครับอ่าตัวนี้สามารถเชื่อมต่อด้วยแอปที่ชื่อว่า Tro อ่านะ Torpedo เหรอฮะ Remote อ่ะได้ไม่ผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ เปิดดูข้างในนะครับ ตัวกล่อง จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีพวกที่เป็นแคตตาล็อกของเขาว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นไกด์นะครับ แล้วก็ Quick Study Guide นะฮะ มีสติกเกอร์ที่ผมโปรดปรานอีกเช่นเคยนะครับมาดูในกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเอฟเฟกต์จะอยู่ข้างในนะครับ แพ็กเกจดูดีมากนะครับ ส่วนในกล่องนี้ก็จะมีอุปกรณ์พวกสายสัญญาณมาให้นะครับ ก็จะมีตัวปลั๊ก เอ ซี ธรรมดานะครับหนึ่งอันอ่ามีตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ สองร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าเขาให้เขาให้อ่าอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ สองจุดศูนย์ แอมป์มาให้นะครับ แล้วก็มี ที อาร์ เอส to มิดี้ นะครับ ตัวนี้ใช้คุมได้นะฮะ ใช้คุม มิดี้ ได้ ดีมากครับตัวนี้ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ไว้เชื่อมต่อเพื่อปรับจูนในคอมพิวเตอร์นะฮะ หรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ มาดูที่ตัว เอฟเฟกต์ นะครับ เอฟเฟกต์ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ไซส์ประมาณฝ่ามือนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็เพิ่งแกะเหมือนกันนะฮะ โอเค ตัวนี้สามารถพ่วงกับแอมได้นะครับ ก็คือต่อ Output จากหลังแอมเข้าที่ Input ของ ตัว อ่า Opus นะครับ แล้วก็ Line นะครับ Line out ต้องเข้า cab นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ ไอ อาร์ Load อ่า ไม่ใช่ Loader อ่า แอมนะครับ ไม่สามารถ อ่า ใช้แอมเสียบเข้าแล้วก็ต่อเข้า sound card ไม่ได้ ถ้าทำอย่างนั้นอาจจะทำให้แอมมีปัญหาได้นะครับ ก็ ดูต่อนะครับ โอเค หน้าตาประมาณนี้ครับ ที่สำคัญนะครับ ตรงสัญลักษณ์ Two Note ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเสียบสวิตช์ไฟเข้าไป มันจะ มีแสงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นะครับ ช่องการเชื่อมต่อเพื่อนๆน่าจะ สามารถ search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ว่าผมอธิบายคร่าวๆเนาะ ตรงช่อง Input ตรงนี้นะครับ สามารถปรับความแรงของสัญญาณได้เป็นแบบแอม นะครับ เบาสุด เออ แบบแอม นะครับ ปล่อยสัญญาณไป น้อยที่สุดนะครับ ไลน์รองลงมาแล้วก็ Instrument ก็คือจะปล่อยให้สัญญาณเครื่องดนตรีผ่านมาได้เยอะขึ้นนะครับ เกนก็จะเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ ก็ ตรงช่อง to speaker ตรงนี้นะครับ นี่ เราต้องต่อออกไป cab นะครับ ถ้าเราเอา Input จากแอมเข้า แล้วตัวนี้ก็ออกแอมออกตู้นะครับ ปุ่มมีแค่สองปุ่มครับ เรียบง่ายนะครับ สามารถปรับทุกฟังก์ชันได้ผ่านสองปุ่มนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้จะมี MIDI นะครับ ก็คือสายตัวนี้ที่เรา เขาถ่ายมาให้นะครับ ใช้ควบคุม preset ได้นะครับ แล้วก็มีช่องหูฟัง aux in สามารถเสียบเพลงเข้าได้นะครับ เพื่อฝึกเพื่อซ้อมได้นะครับ ส่วน Ground Lift เนี่ยเป็นมาตรฐานที่ ดี ไอ ควรจะมีนะครับ ตัวนี้เป็น Line Out ในกรณีที่เรา Output ออกตัวนี้ออกไปที่ Mixer นะครับ เราสามารถใช้ Line Out ต่ออีก Line หนึ่งเพื่อเข้าหน้าตู้ฟังเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นโมโนนะครับ ไม่ใช่สเตอริโอ โอเค ที่สำคัญนะครับ เราสามารถก๊อปพวกไฟล์ ไอ อาร์ ต่างๆ หรือพวก patch ต่างๆ เสียบผ่าน ตัว Memory Card สองร้อยห้าสิบหก เมกได้นะครับ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบหก เมก โอ้ ไม่ถึงจิก นะครับ แหม แต่ก็ดีฮะ แถมมาให้ ก็ดีแหละ โอเคครับ พอเราเข้ามาดูในหน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับ ฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวที่ อ่านะครับ ตัวรีโมทนะฮะ ตัวนี้เราสามารถเอาไว้ ในการพวกเซตท่าต่างๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ แต่ว่าหน้าหลักที่มันจะปรับคือฝั่งนี้นะครับ ตัว อ่า Opus นะครับ ตัวนี้มันจะมีอยู่ดูแถบด้านบนนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ อ่า ห้า แถบนะครับ อ่า แถบแรกเป็น Virtual Cabinet นะครับ เป็นการจำลอง อ่า ตู้แอมป์นะครับ มาดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มที่ Input Level นะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วนะฮะ สัญญาณจะเข้ามาต้องผ่าน gate ก่อน ถ้าเราจะกดใช้เราสามารถกดปุ๊บอย่างนี้ขึ้นมานะครับ มันจะมีปุ่มพิเศษคือปุ่ม Learn ตรงนี้ครับ ให้มัน auto ในการแบบ detect สัญญาณรบกวนนะครับ หรือว่า noise ก็คือเราเสียบสัญญาณเข้าไปปั๊บ เราเปิด volume กีตาร์ทุกอย่างเปิดโทนสุด เราก็เอามือจับกีตาร์ไว้ไม่ให้เกิดเสียงนะครับ ฟังดูสัญญาณที่มันจี่ เรากดปุ่ม Learn ได้เลยครับ มันจะทำการ generate คำนวณว่า gain ที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ ที่จะทำที่จะตัด gate เนี่ยอยู่ที่กี่ ดี บี นะครับ ก็ใช้งานใช้งานดีเลยครับ ผมลองดูในอ่าผมลองใช้งานดูก่อนหน้านี้แล้ว ผมว่าดีมากครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอธิบายฟังก์ชันเฉยๆนะครับ ส่วนเรื่องของการลองเสียงเพื่อนๆ สามารถไปดูในอินเทอร์เน็ต หรือว่า search ในคลิปของอ่าร้าน ซี ที Music ก็ได้นะครับ รีวิวไว้อย่างละเอียดมากนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ ต่อมาในโหมด Preamp นะครับ ตอนนี้เราก็คลิกที่ตัว Preamp เราสามารถเลือกได้ ตอนนี้ผมอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ก็มีอ่า Floudy นะครับ Floudy อ่า Gemini นะฮะ Foxy Ambient Tanger Nif Nifty ห้าสิบ นะครับอ่า Eldorado Flatback นะฮะ มีจากเดิมที่ผมเคยใช้มันมีแค่ สี่ โมดูลที่เป็นแอมป์กีตาร์นะครับ แล้วก็ หนึ่ง โมดูลที่เป็นเบส ตอนนี้มีโมดูลเพิ่มมานะครับ มีแอมป์เพิ่มมาตั้งเป็น แปด แล้วนะครับ ในเฟิร์มแวร์ที่เขาอัปเดตให้ใหม่นะครับ เบสตัวนี้มี สอง อันนะครับ Peggy กับ Elevator นะครับ Elevator เนี่ยผมว่าน่าจะไอจำลองไอตัวยอดฮิตของมือเบสเขาที่มันเป็นหน้ากากสีเงินนะครับ ต่อมามาดูภาค Power Amp นะครับ Power Amp จะมีจำลองแอมป์ได้ทั้งสิ้นที่เป็นอ่าอ่า หก แอล หก นะครับ อี แอล สามสิบสี่ หก แอล หก นี่น่าจะอยู่ในตู้ Fender นะครับ ส่วนใหญ่ อี แอล สามสิบสี่ อี แอล แปดสิบสี่ นะครับ เค ที แปดสิบแปด อันนี้จากที่ลองนะครับ ถ้าในโหมดซิงเกิลตรงนี้เสียงก็จะ bright ขึ้นมา ส่วน push pull ในโหมดตรงนี้เสียงจะมีเนื้อเสียงขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้ในตัวปุ่มฟังก์ชันนะครับ ตรงคำว่า pentode triode pen ก็คือ ห้า tri ก็คือ สาม น่าจะเป็นเรื่องของการทำงานของหลอดตัวนี้นะครับ ซึ่งเสียงต่างกันครับ ถ้าเราปรับเป็นโหมด pentode เสียงจะมีความหนามากขึ้น triode ก็จะออกแหลมมากขึ้นนะครับ ส่วนพารามิเตอร์ที่ควบคุมต่างๆ นี้ก็ตามลักษณะของหลอดเลยนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นแบบ อี แอล แปดสิบสี่ ก็จะมีการปรับ character ของ หลอดที่ต่างกันไปนะครับ ต่อมาในเรื่องของ miking นะครับ จะแยกเป็นไมค์ A ไมค์ B นะครับ เราสามารถกดสลับกันได้นะครับ ก็คือไว้ในการเช็คเนาะ แต่ทีนี้ผมมาดูฝั่งไมค์ A บ้าง กรณีถ้าเราอยากใช้พวกไมค์ Dynamic ห้าสิบเจ็ด ก็น่าจะเป็น Shure ห้าสิบเจ็ด นะครับเนี่ย เราสามารถเลือกอีกอันนึงเปิดเป็นพวกไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ พวกนี้ได้ อย่างเงี้ยครับ สามารถปรับตำแหน่งของอ่าการวางไมค์ได้ Axis ปรับมุมองศาได้นะครับ ปรับแกน แล้วก็ปรับระยะห่างได้นะครับ ดีมากๆนะครับ แล้วอีกสามารถตรงนี้ได้นะครับ สามารถปรับให้ไมค์ไปอยู่ด้านหลังได้แบบนี้ พออยู่ด้านหลังก็สามารถ miking ได้อีกนะฮะ ปรับระยะได้โอ้สุดยอดมากครับ หรือเราจะปรับไมค์ทั้งหน้าทั้งหลัง อ่า นะครับ อ่า ตัวหนึ่งจ่อหน้าตัวหนึ่งจ่อหลังได้นะฮะ แบบนี้ดีมากครับ สุดยอด ต่อมาในโหมดตรง Post Effect นะครับ หลังจากการ miking แล้วนะฮะ สัญญาณก็จะออกมาที่ cab นะครับ cab ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ในประเภททั้งเป็นหนึ่งคูณหกนิ้ว แปด นิ้ว หนึ่ง ดอกนะครับ หรือ สิบสอง นิ้ว อ่าโห สิบสอง สิบสองคูณสอง นะครับ ตรงที่เป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ย อันนี้คือเราเป็นเจ้าของแล้วนะครับ แต่ส่วนที่เป็นรูปเมฆตัวเนี้ย ก็คือเราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่ว่าเราสามารถกดเพื่อฟัง demo ได้ เขาก็จะขึ้นมาว่า อ่า เป็นโหมดในการใช้ preview เท่านั้นนะครับ ถ้าอยากได้ให้เรานะครับทำการซื้อนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ อ่า เมื่อเราใช้ ถ้าเราเลือก cab ที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ เรายังไม่มี license นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นรูปตะกร้านี้ เราสามารถ add เข้าไปในตะกร้าเราได้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะซื้อเราก็กด check out ไปเลยนะครับ อันนี้ผมปิดไว้ก่อน ต่อมาฝั่งดูที่ Post Effect มั่ง เราสามารถเลือกในโหมดของกีตาร์นะครับสำหรับผู้ที่เล่นกีตาร์เนาะ ก็จะมีย่าน อี คิว ที่จำเป็นสำหรับชาวกีตาร์อย่างพวกเรานะครับ ปรับได้ละเอียดมากๆ Enhancer นี้เป็นตัวเพิ่ม shape เพิ่มความใหญ่ เพิ่มความหนา เพิ่มความมีประกายของเนื้อเสียงนะครับ สามารถ enhance ได้ทั้งเป็นโหมดกีตาร์และโหมดเบสนะฮะ แล้วก็ pan สัญญาณ wet dry ได้นะครับ ก็คือถ้าอยากให้เสียง wet ก็คือเสียงที่ผ่านเอฟเฟกต์ตรงนี้ออกไปเยอะแล้วก็ pan ไปทาง wet มาต่อมาเป็นด้าน Reverb นะครับ Reverb นี้มีให้เลือกโอ้เยอะเลยครับ Standard ก็จะมี Studio A Studio B นะครับ Basement นี่คือจำลองแบบพวกชั้นใต้ดิน มันก็จะเปลี่ยนไปตามรูปอย่างเงี้ยครับ อ่า หรือจะเป็นแบบจำลองแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะห้องที่เป็น loft ที่เป็นปูนอย่างเงี้ยก็ได้ครับ หรือจะมีแบบอ่า chandelier แบบอ่าอ่าโอ้พูดผิดนะฮะ อ่านว่าอะไรเนี่ย Cathedral อ่า Cathedral Cathedral นะฮะ Cathedral ผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะฮะ Plate Reverb นะครับ Spring Reverb พวกนี้โอ้มีหมด หรือจะเป็นอ่า Chamber ฮะ โอ้โห เยอะแยะเลย ยังสามารถปรับโหมดเป็น Ambient ได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ปรับไซส์ปรับความกังวาน Echo ปรับโทนของเสียงอ่า Reverb ได้นะครับ ว่าจะชอบแหลมหรือว่าชอบทุ้มนะครับ pan wet dry ได้นะครับ แล้วก็จะผ่านมาที่ภาคของ Presence Level ก็คือในในแต่ละส่วนที่เราเปลี่ยน preset อย่างเงี้ยครับ เราสามารถมาทำ balance preset ทีหลังได้นะครับ ตรงนี้สะดวกมากๆ เพื่อให้ balance เวลาเราไปใช้งานจริงเราเปลี่ยน preset ด้วยตัวเครื่องของเขาครับ แค่หมุนให้เสียงมันเท่ากันได้นะครับ ต่อมามาดูที่โหมด ไอ อาร์ Loader บ้าง ไอ อาร์ Loader นี้ให้ถ้าเราใช้กับกีตาร์โปร่งให้เราปิดภาค preamp ภาค power ไว้นะครับ แล้วก็ตรง miking ตรงนี้ก็จะเป็น I ไอ อาร์ เอ กับ ไอ อาร์ บี ทีนี้ ไอ อาร์ เอ เราก็จะเลือกได้อย่างเช่น ผมอยากได้ sound ของกีตาร์อ่าทาคาเนี่ย ผมว่าน่าจะย่อมาจากทาคามิเนะนะฮะ ตัวหนึ่งเราก็มาดูที่กราฟตรงเนี้ย ถ้ามันฝั่งด้านซ้ายนี่คือเสียงเบสนะฮะ ฝั่งด้านขวานี่คือเป็นเสียงแหลมนะฮะ เราก็สามารถเลือก character ของเสียงกีตาร์ได้ อย่างเช่นตรง Nashville สี่สิบห้า นี่น่าจะเป็น Gibson อ่า เจ สี่สิบห้า หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โทนก็จะมีโชว์เป็นกราฟแบบนี้ เราสามารถดัน Decibel Pan ได้นะครับ ว่าอยากได้ character ของตรงไหนชัดเจนมากกว่ากัน เสร็จแล้วเราก็สามารถมา อี คิว ได้เช่นกันนะครับ Enhance ตรงนี้ Body อยากได้แบบความอิ่มของเนื้อเบส เนื้ออะคูสติกกีตาร์ก็ทำได้ ส่วน Thickness เนี่ยผมลองดูแล้วนะฮะ มันจะเป็นการเพิ่ม Attack ของโน้ตที่ให้ความหนามากขึ้นนะครับ Brilliance ตรงนี้เป็นการเพิ่มประกายของย่านแหลมนะครับ ก็ฟังก์ชันน่าใช้มากนะครับ คุ้มมากๆ มาในส่วนของ Cabinet Manager นะครับ ตรงนี้เราอันนี้เป็นอ่าอ่าตู้ที่เขาแถมมาให้นะครับ เนี่ยตรงนี้เราก็ต้องกดโหลดเพิ่ม ตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ผมยังโหลดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปจัดการทีหลังเนาะ ก็จะขึ้นเป็น list แบบนี้เลย ตรง Pre Preset Manager ตรงนี้เราเรา backup ไฟล์ไว้ที่ในคอมพิวเตอร์ของเรา เวลาเราจะเอา ไอ อาร์ จาก Third Party มา แล้วก็ก๊อปมาลงในโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็โหลดเข้ามาได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ อีกสำคัญหนึ่งครับ เขาบอกว่าสามารถปรับ millisec ของ ไอ อาร์ ได้ที่อ่านในคู่มือเขาบอกว่ายิ่งค่าความยาวของ ไอ อาร์ มาก ยิ่งทำให้ได้ความเป็นธรรมชาติมากนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ ถือว่าเจ้าตัว Two Note นะฮะ ตัวนี้กับราคาค่าตัวนี่คุ้มมากๆนะครับ ส่วนนี่ครับไฮไลท์ที่ผมบอกจะมีไฟตรงโลโก้ด้านหลังนะครับ สุดยอดมาก ยังไงฝากไปด้วยเดี๋ยวคลิปลองเสียงมาเจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้เป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับ เป็นคลิปป้ายยา ไปแล้วครับ เปิดใจลองใช้ดิจิตอลดูบ้างครับ เผื่อชีวิตจะดีขึ้นครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ